หุ้นเล็กทำสถิติสูงสุดในรอบ สาม ปี ตลาดหุ้นมักทำผลตอบแทนได้ดีในช่วงไตรมาสที่ สี่ ความต้องการน้ำมันร่วงต่อเนื่อง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับผมเต้วัศวัฒน์ บวรเสรีประไทยทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยเช่นเคยนะครับ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ถือว่า กลับมาปิดบวกได้เล็กน้อยนะครับ ฝั่งของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวโจนส์ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ แล้วก็ NASDAQ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของยุโรปปิดลบกันทั่วหน้านะครับ สต็อก หกร้อย ปิดลบไป ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะครับ ฝรั่งเศสปิดลบ ศูนย์จุดสี่ นะฮะ แล้วก็ตัว ดัค ปิดลบไป ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับ ฝั่งของตัวเอเชียครับ เมื่อวานร่วงกันเกือบหมดนะครับ ญี่ปุ่นติดลบ หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัว A-share ปิดลบ ศูนย์จุดหก นะครับ ฮั่งเส็งลบ ศูนย์จุดหนึ่งหก อินเดียลบ ศูนย์จุดสามเก้า นะครับ จะมีหุ้นไทยครับ เมื่อวานบวกขึ้นมา หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางตัวแบงก์ชาติครับ มีการลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เซอร์ไพรส์ตลาด เข้ามานะครับ ตัวของอินโดฮะ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองเก้า นะครับ เวียดนามติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งของตัวทองคำนะครับ ขึ้นมาเล็กน้อยฮะ ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวน้ำมันดิบขึ้นมาเล็กน้อยเหมือนกันครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาตอนนี้ก็ลงมาอยู่ที่ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วนะฮะ ตัว bond yield สองปี สิบ ปีครับ ขยับลงเล็กน้อยนะครับ ตัว สอง ปีลงมา ศูนย์จุดแปด pip นะครับ ตัว สิบ ปีลงมา หนึ่งจุดเก้า pip นะครับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ นอกจากประชุมกนง.บ้านเราไปแล้วนะครับ จะมีตัวเลขของ การ ราคาครับนำเข้ากับส่งออกนะครับ ตัวที่สำคัญจริงๆเนี่ย ให้ดูตัวเลขราคานำเข้าหรือ import price นะครับ ติดลบ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นข่าวดีนะครับ เพราะว่าตัว import มันคือต้นทุนอย่างหนึ่งของ เงินเฟ้อที่สหรัฐนะครับ ติดลบแบบนี้เงินเฟ้อน่าจะซึมๆไปเรื่อยๆนะครับ เทรนด์ ขาลงของเงินเฟ้อที่สหรัฐยังอยู่ต่อไปในตอนนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเงินเฟ้อมันจะกลับมาอีกหนึ่งรอบแล้วเฟดจะต้อง ไม่ลดดอกเบี้ยนะครับ อันนี้เราคิดว่ายังยังไม่ใช่กรณีนั้นนะครับ เมื่อวานฮะ ฝั่งของตัวหุ้นที่ขึ้นมาแรงที่สุดนะครับ จะเป็น หุ้นเล็กนะครับ ก็เกิดการ rotation ออกจากตัว Big Cap ตัว Big Tech ออกมาเล่นตัวอื่นๆมากขึ้นนะครับ เมื่อวานดัชนี Russell สองพัน ครับ ก็ทำสถิติสูงสุดในรอบ สาม ปีนะครับ ตั้งแต่ต้องย้อนไปนู่นเลยฮะ เดือน พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นอันนึงที่ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ เพราะว่ามันก็ หุ้นขึ้นมา สอง ปีเต็มๆแล้วนะครับ แต่ว่ามันโดนแบกโดยกลุ่มเทคนะครับ ถ้ามันกระจายไปตัวอื่นๆของตลาดด้วยก็ทำให้ตลาดกระทิงเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ ก็เมื่อวานหุ้นเทคลงกันเกือบหมดนะครับ แต่ว่า NVIDIA บวกขึ้นมาได้ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ดัชนีตัวที่เป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Equal Weight นะครับ ที่ให้น้ำหนักหุ้นทุกตัวเท่ากันหมดเลยนะครับ ก็ชนะตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แบบปกติด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวหนึ่งที่ค่อนข้างดีที่เข้ามานะครับ เมื่อวานตัวผลประกอบการของตัว Morgan Stanley ก็ออกมาค่อนข้างดีด้วยนะครับ กำไร พุ่งขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ งบ ของกลุ่มแบงก์ส่วนใหญ่ออกมาดีหมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าไปดูในหน้านี้นะฮะ เป็น Return ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับ ในช่วงไตรมาสสี่ของทุกๆปีนะครับ ส่วนใหญ่ จะเป็นบวกได้เกือบตลอดนะครับ ก็เป็นไตรมาสที่หุ้นมักจะ perform ได้ดีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ช่วงนี้เราก็ยังให้ ถือหุ้นอเมริกาต่อได้นะครับ ก็เน้นเป็นกลุ่มที่อาจจะบรอดหน่อยนะครับ ไม่ได้เชียร์ตัวเทคเป็นหลักแล้วนะ ว่าจะมาเป็นตัว Eastspring ยู เอส Blue Chip หรือ Eastspring ยู เอส ห้าร้อย นะครับผม สำหรับ อีกข่าวนึงนะคะ ก็จะมีเรื่องของตัว ราคาน้ำมันนะคะ ก็ เป็นการ forecast ไปข้างหน้าครับ ปีหน้านะทั้ง OPEC สีเหลืองนะครับ อี ไอ เอ นะครับ แล้วก็ ไอ อี เอ นะครับ สาม หน่วยงานพลังงานหลักๆของโลกนะครับ มีการปรับ ตัวการคาดการณ์ความต้องการน้ำมันลงค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นก็สะท้อนว่าสะท้อนว่า ความต้องการไม่มีราคาน้ำมันโอกาสที่มันจะขึ้นต่อเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ต่อให้จะมีความไม่สงบเข้ามาในฝั่งของตัวตะวันออกกลางก็ตามครับ เมื่อวานก็มีการโจมตีทางอากาศไปที่เลบานอนอีกแล้วนะครับ มีการสังหาร ผู้นำระดับสูงของตัวกลุ่มอิสบอลเลาะห์นะครับ แต่เมื่อวานน้ำมัน ขึ้นน้อยมากเลยนะฮะ ก็เป็นอันนึงที่ มัน เราพูดตลอดแหละครับว่าตัวของสงครามในตะวันออกกลางเนี่ย ถ้าไม่นับปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะฮะ มันก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ มันขึ้นสองเท่า อีกครั้งหนึ่งที่ขึ้นก็คือปี สองพันแปด นะครับ แต่ช่วงนั้นมันคือช่วง bottom และกำลังจะออกจากตัว recession พอดีนะครับ ดังนั้นก็ไม่นับรอบนั้น แต่ทุกรอบที่เหลือเนี่ย ราคาน้ำมันมันทรงๆกับลงด้วยซ้ำนะครับ มัน มันไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับ ตัว น้ำมันสักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเอาลุคของตัว ตัวราคาน้ำมันเนี่ย เราคิดว่าคง คงไม่ได้มี upside เยอะนะครับ แล้วก็ พอ upside มันไม่เยอะเนี่ย ปัญหาเรื่องเงินเฟ้อจะกลับมาไหม มันก็ปัดทิ้งได้นะครับ เราคิดว่าเงินเฟ้อจะไม่ได้กลับมาเพราะเรื่องของตัว ราคาน้ำมันในตอนนี้นะครับ สำหรับข่าวสืบเนื่องจากเมื่อวานครับ ข่าวสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของตัว เอ เอส เอ็ม แอล นะครับ เมื่อวานก็เป็นการ earning call นะครับ ก็คือผู้บริหารออกมา ตอบคำถามมาให้สัมภาษณ์กับนักวิเคราะห์นะครับ ก็ถามว่ารอดตัวไหมจริงๆ ซี อี โอ ออกมาขอโทษว่าทำไมงบมันหลุดออกมาก่อนหนึ่งวันนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่รอดครับ เพราะว่ากลต.ของตัวเนเธอร์แลนด์นะครับ จะมีการสืบสวนแล้วว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมงบมันถึงหลุดออกมาได้ก่อนวันกำหนดหนึ่งวันนะครับ ก็เกิดความปั่นป่วนขึ้นเมื่อเมื่อคืนวันอังคารนะครับ แล้วก็ยังมีข่าวอีกว่าสมาชิกรัฐสภาของสหรัฐนะครับ เตรียมที่จะหาทางกดดันให้ซัพพลายเออร์ของหัวเว่ยไม่สามารถซื้ออุปกรณ์ผลิตชิปจากสหรัฐได้นะครับ ก็จะมีผลกระทบต่อพวก chip maker ทั้งหลายที่ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ผลิตชิป ซึ่ง เอ เอส เอ็ม แอล อาจจะโดนไปด้วยเหมือนกัน แล้วก็รายได้หลักนะครับของ เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยมาจากจีนนะครับผม ก็ยังไม่จบฮะเรื่องของตัวชิปนะครับ น่าจะเจอเรื่องพวกนี้แหละไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงวันเลือกตั้งนะครับ คุณไบเดนก็จะทำแบบนี้แหละฮะเบาๆหน่อย แต่ถ้าทรัมป์มาแล้วทำชนะเนี่ย รับมือครับ เตรียมรับมือ trade war เต็มรูปแบบกันได้นะครับ ย้อนรอยปี สองพันสิบแปด นะครับผม ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ก็เหมือนเดิมเลยฮะตามผลประกอบการกันต่อนะครับ คืนนี้จะมี ที เอส เอ็ม ซี ด้วยนะครับ เป็นเซมิเจ้าใหญ่ที่สุดที่จะออกในช่วงนี้นะครับ NVIDIA ออกเป็นอีกเดือนนึงเลยนะฮะ ก็รอกันเงกนะครับ ก็เดี๋ยวดู ที เอส เอ็ม ซี ก่อนว่างบเป็นยังไงนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ